เอาหาไม่ต้องออกมาเบา่อนเบาเบาเร็วอุงองอออุ๊หนังให้ดีหนังให้ดีเอาเบาเบาเบาเร็วลีไม่เท่าดับไปนั่งกันนะดับไปนะเบาเร็วเบาเบามันเกลือด้วยอ้าวโหจําได้ i